ในที่สุดคดีฮั้วสวก็อยู่ในมือ ดี เอส ไอ จนได้นะครับสัปดาห์ที่แล้วที่มีการนัดประชุมบอร์ดกคภแล้วเลื่อนการประชุมออกมาเป็นวันที่หกมีนาคมเกจิรอบสังเวียนหลายคนฟันธงทันทีว่านี่คือมวยล้มต้มคนดูทั้งทั้งที่ไม่มีแม้แต่จะคิดล้มมวยในเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น เพียงแต่สถานการณ์ในการประชุมคราวก่อนมันเดินต่อไปถึงการโหวตไม่ได้ ข้อกล่าวหาอ้างยี่ซ่องโจรที่เจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ ชงขึ้นมามันต้องอาศัยมติของบอร์ดกคภสองในสามของจำนวนทั้งหมดที่มีอยู่คือยี่สิบสองคนนับไปนับมายังไงก็ได้ไม่ถึงสิบห้าคะแนนณวันนั้นเลื่อนออกมาหนึ่งสัปดาห์บรรยากาศแทบจะไม่ได้เปลี่ยนไปจากนัดแรกเลยนะครับนั่นก็คือมีกรรมการบางส่วนไม่เข้าประชุมส่วนที่เข้าประชุมก็ไม่ใช่ตัวจริงแต่เป็นการส่งตัวแทนเข้ามาท่ามกลางการวิเคราะห์ของบรรดาเซียนการเมืองว่าเที่ยวนี้ยังไงคะแนนก็ไม่ถึงสิบห้าหมายความว่ากรรมการคดีพิเศษ ก็จะทำรถสำนวนคว่ำคดีฮั้วสวหลุดออกจากมือ ดี เอส ไอ ไปหรือยังไงแต่ว่าในแง่ของคนทำงานเขาคิดอ่านเขาเตรียมการและประเมินสถานการณ์เอาไว้อย่างละเอียดครบถ้วนนะครับเวลาหนึ่งสัปดาห์เนี่ยว่ากันเป็นคะแนนคะแนนเอ็กซเรย์ข้อกฎหมายกันเป็นรายบรรทัดถึงที่สุด ก็เลย ใช้อำนาจตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งของอธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ยแหละครับเนื่องจากกระบวนการที่มีการฮั้วสวอย่างที่กล่าวหากันเนี่ยมันมีอยู่ส่วนหนึ่งหลักที่เข้าฐานความผิดฟอกเงินไอ้ความผิดฟอกเงินเนี่ยกฎหมายเขาให้อำนาจอธิบดี ดี เอส ไอ รับเข้าเป็น คดีพิเศษได้ทันทีเพียงแต่ยังเขียนเพิ่มต่อไปด้วยว่าหากยังมีข้อถกเถียง ก็ต้องให้คณะกรรมการคดีพิเศษโหวตให้เกินกึ่งหนึ่งจากจำนวนทั้งหมดที่อยู่ในที่ประชุมดังนั้นการโหวตจึงเกิดขึ้น ในวรรคท้ายนี้แหละครับได้มาสิบเอ็ดจากที่เข้าประชุมทั้งหมดสิบแปดแต้ม เกินครึ่ง ก็ผ่านมาได้ บรรยากาศและสีสันในที่ประชุมน่าสนใจนะครับเพราะว่ากรรมการที่ไม่เข้าร่วมประชุมก็เป็นกรรมการกลุ่มเดิมที่ไม่เข้าประชุมในคราวที่แล้วครั้งนี้ตัวแทนที่ถูกส่งเข้ามา ซึ่งโดยปกติทั่วๆไปเนี่ยนะครับคนมาแทนเนี่ยเขาก็จะนั่งเงียบๆหรือเวลาลงมติอย่างมากก็อาจจะงดออกเสียงแต่สำหรับมตินี้ตัวแทนก็มีปากมีเสียงนะครับพยายามที่จะแสดงความเห็นคัดง้างแล้วเวลาโหวต ผลคะแนนก็ออกมาว่าในสิบแปดเนี่ยไม่เห็นด้วยเสียสี่ งดออกเสียงเสียสามคะแนนผิดคาดไหมไม่ผิดคาดครับให้หลับตานึกว่าถ้าสิบแปดคนนี้เข้าไปนั่งคะแนนก็จะออกประมาณนี้แหละอย่างไรก็ดีนะครับเมื่อทุกอย่างเดินหน้าแล้วก็ต้องดูสเต็ปต่อไปว่า ดี เอส ไอ และรวมถึงอัยการ ซึ่งจะเข้ามาทำหน้าที่ร่วมสืบสวนสอบสวนในคดีนี้ด้วยเนี่ย จะทำงานออกมาเป็นที่ยอมรับประทับใจประชาชนหรือเปล่าดังนั้นส่วนตัวผมเชื่อว่าไม่มีมวยล้มนะครับเพราะถ้าจะล้มมันต้องล้มตั้งแต่แรกที่ ดี เอส ไอ ได้รับเรื่องไม่ใช่เดินกระบวนการสอบสวนมาจนเข้าบอร์ดคดีพิเศษแล้วถึงจะหาทางล้มและเรื่องนี้ผมพูดไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้ว ว่า ถ้าหาก ดี เอส ไอ ไม่ทำรัฐบาลไม่เดินต่างหากจะเป็นเหตุหนึ่งให้รัฐบาลน่ะล้มเพราะประชาชนเขาสนใจเขากังขาเขามีคำถามใหญ่ๆมากมายและเขาคาดหวังให้ความจริงเหล่านี้ถูกตีแผ่ออกมาถ้ามีการทำผิดกฎหมายต้องมีคนรับผิดและถูกลงโทษเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การทำผิดในการเลือกตั้งเขตใดเขตหนึ่งนะครับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยมั้งครับที่เล่นกันแบบยกสภาแต่ก็ต้องเข้าใจให้ตรงกันนะครับว่าถึงนาทีนี้ยังไม่มีใครถูกตัดสินว่าผิดเจ้าหน้าที่ เขาก็ต้องทำงานกันตรงไปตรงมาฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาเขาก็ต้องมีสิทธิ์ต่อสู้คดีสวท่านเปิดสภาซักฟอกรัฐมนตรีทวีอัดซ้ายอัดขวาอัดหน้าอัดหลังแม้ว่าอาจจะมีคำถามเรื่องความสง่างามบ้างแต่ถ้าอ้างเป็นสิทธิ์ก็ไม่มีปัญหานะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะทำของท่านได้สายตาและความคิดของประชาชนเขาก็จะใช้วิจารณญาณควบคู่กันไป สิ่งที่น่าตกใจมากๆอีกอย่างหนึ่งจากกรณีนี้ก็คือสถานะและบทบาทของกกต.ในความรู้สึกของประชาชนทั้งๆที่เรื่องการทุจริตหรือฮั้วเลือกตั้ง เป็นงานในอำนาจหน้าที่เป็นของหน้าบ้านอยู่บนหน้าตักกกต.โดยแท้แต่สังเกตไหมครับ หลังจากเกิดเรื่องนี้เป็นข่าวเฉาขึ้นมา ดูเหมือนสังคมไทยจะพูดและมองข้ามศีรษะกกต.ไปเลย มันไม่มีน้ำเสียงแบบให้ความคาดหวังมันไม่มีน้ำเสียงแบบให้ความเชื่อมั่นหรือไม่มีน้ำเสียงแบบต้องการที่จะให้เรื่องนี้แม้จะหลุดจากมือ ดี เอส ไอ ให้ไปอยู่ในมือกกต.เต็มๆแล้วจะปรากฏข้อเท็จจริงขึ้นมาได้ผมว่า ตรงนี้บรรดากกต.ทั้งหลาย ท่านน่าจะล้อมวงจับเข่าปรึกษาหารือกันดูนะครับว่าภาพลักษณ์ขององค์กรท่านเดินมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเดินมาถึงจุดที่การจัดการเลือกตั้ง การอำนวยความยุติธรรมและสร้างความบริสุทธิ์โปร่งใสในการเลือกตั้งซึ่งเป็นงานเต็มมือท่านแท้ๆแต่ไม่ได้อยู่ในสายตาประชาชนแม้แต่น้อยที่พูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมหาเรื่องปรามาสท่านกกต.
แต่สะกิดเพื่อให้ท่านได้ลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ควรทำเอาความจริงออกมาให้ประชาชนเรื่องนี้ต้องดูกันต่อนะครับยาวสั้นแค่ไหนไม่ทราบแต่ทุกคนทุกฝ่ายทั้งเจ้าหน้าที่ผู้ถูกกล่าวหาและองคาพยพทั้งหลายที่เกี่ยวข้อง ยังเป็นผู้บริสุทธิ์และมีสิทธิ์ที่จะพิสูจน์ตัวเองด้วยข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานจนสุดทาง อีกเรื่องหนึ่งซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกของรัฐบาลนี้นับจากนายกเศรษฐาเป็นต้นมาเดิมทีเดียวข่าวออกมาว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านกำหนดเป้าเป็นรัฐมนตรีสิบคนที่จะยื่นอภิปรายแต่โค้งสุดท้ายเหลือเพียงนายกรัฐมนตรีแพทองธารคนเดียวเท่านั้นถ้าให้ผมประเมินเรื่องนี้ ไม่อยู่เหนือความคาดหมายเท่าไหร่ละครับเพราะเคยนั่งคุยกับทีมงานใกล้ชิดอยู่บ้าง ว่า ฝ่ายค้านอาจจะพลิกเกมเดินแต้มนี้ก็ได้เพราะถ้าดูจากประวัติศาสตร์การเมืองไทย การยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ครั้งนะครับและทุกครั้งภายใต้ข้อสมมุติฐานทางการเมืองว่ารัฐบาลกำลังมีปัญหาภายในหรือมีปัญหาเรื่องเสถียรภาพของพรรคร่วมรัฐบาลครั้งแรกที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีคนเดียวคือในยุครัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เวลานั้นในสภาก็ไม่ค่อยดีครับนอกสภานายทหารยังเติร์กก็เคลื่อนไหวเป็นคลื่นใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันสุดท้ายฝ่ายค้านอภิปรายนายกเกรียงศักดิ์คนเดียวและท่านก็ต้องลาออกจากตำแหน่งในที่สุดครั้งที่สองในยุครัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับตอนนั้นฝ่ายค้านก็อ่านเกมคล้ายๆนี่แหละครับว่ารัฐบาลพลเอกเปรมทำท่าจะกระท่อนกระแท่น ยื่นอภิปรายคนเดียว แต่ลืมนึกไปครับว่าพลเอกเปรมแกโชว์ศักยภาพเหนือกว่าผ่านไปไม่กี่วันเท่านั้นนะครับรายชื่อสสที่เข้าชื่อกันอภิปรายค่อยๆทยอยหายทยอยหายส่วนจะหายแบบไหนโดยใคร ไปค้นดูในประวัติศาสตร์กันก็แล้วกันนะครับอีกสองครั้งหลังคือรัฐบาลนายกบรรหารศิลปะอาชารัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธสองท่านนี้ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเพียงลำพัง แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนายกบรรหารพลิกเกมยุบสภาพลเอกชวลิตลาออกดังนั้นคราวนี้ฝ่ายค้านเขาก็อาจจะมองเกม ว่าเมื่อเกิดคดีฮั้วสว เกิดกรณีคัดง้างเรื่องแนวทางการทำงานในพรรคร่วมรัฐบาลเช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ Entertainment Complex หรืออื่นๆก็อาจจะทำให้ สถานะของนายกรัฐมนตรีอยู่ในสภาพคล้ายๆกับยุคพลเอกเกรียงศักดิ์คุณบรรหารคุณชวลิตหรือเปล่าเลยเปลี่ยนจากสิบคนมายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจคนเดียวอย่างไรก็ตามนะครับบริบททางการเมืองวันนี้ผมมองว่ามันไม่ได้เหมือนกับยุคหลายสิบปีที่แล้วผมยังคงยืนยันภาพนี้เสมอนะครับว่าการเมืองปัจจุบันมันเข้าสู่ยุคสามก๊กและปฏิสัมพันธ์ของสามก๊กนี้มันมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันบางช่วงเวลาเนี่ย สองก๊กยืนอยู่บนผลประโยชน์ร่วมทางการเมืองในขณะที่อีกก๊กหนึ่งเนี่ยยืนอยู่ฝ่ายตรงข้ามดังนั้นถ้าหากมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเพียงลำพังคราวนี้แล้วจะคาดหวัง ว่าพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคหรือมากกว่าหนึ่งพรรคจะโหวตคว่ำนายกรัฐมนตรีหรือจะสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้ ผมว่าในยุคสามก๊กนี่ไม่ง่ายนักครับแต่ก็เถอะ อย่างน้อยที่สุดมันก็ทำให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวนี้เพิ่มความเซ็กซี่ขึ้นมา เพราะพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายกล้ามใหญ่ขึ้นมาทันทีนะครับเนื่องจากว่านายกรัฐมนตรีเป็นคนเดียวที่ต้องการเสียงโหวตไว้วางใจคือมันไม่มีว่าต่างพรรคต่างต้องโหวตให้รัฐมนตรีของแต่ละพรรค เมื่อเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียว ก็จะทำให้พรรคร่วมรัฐบาลแต่ละคะแนนมีนัยยะมีความสำคัญมากขึ้น และวินาทีที่โหวตคือวินาทีที่นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้พลาดไม่ได้ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาในตอนโหวต ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองทันทีรัฐบาลเดินต่อไม่ได้ต้องจบลงตรงนั้นแต่ว่ามิติแบบนี้ จะให้ลุ้นให้ตื่นเต้นให้วิเคราะห์กันก็พอได้ครับแต่จะคาดหวังว่ามันจะเป็นจริง ผมไม่เชื่อว่าจะเดินไปถึงจุดนั้นแต่เรื่องหนึ่งที่อยากจะเปิดอกพูดกันนะครับก็คือเมื่อฝ่ายค้านตัดสินใจที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกแพทองธารคนเดียวก็เท่ากับว่าเลือกที่จะเดินในมิติทางการเมืองเป็นหลัก ทำให้ในทางกลับกันน่ะบทบาทของการทำหน้าที่ฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลทุกแง่ทุกมุมมันอ่อนด้อยหรือเลือนหายไปประชาชนเขาอาจจะรู้สึกได้ ว่านี่หมายความว่าพรรคฝ่ายค้านไม่ติดใจไม่สงสัย ไม่คิดจะอภิปรายเพราะไว้วางใจ รัฐมนตรีบางคนบางท่านที่ถูกมองว่า กำลังมีปัญหาในบางเรื่องบางประเด็นเช่น ฮั้วสวในฝ่ายค้านก็ไม่ติดใจนะครับ แต่เป็นเรื่องเขากระโดงก็ไม่ติดใจ เรื่องประกันสังคมก็ไม่ติดใจหรือเรื่องอื่นๆของรัฐมนตรีทั้งในพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลฝ่ายค้านล้วนแล้วแต่ให้ความไว้วางใจทั้งหมดหรือไม่และผมคิดว่าบรรยากาศการอภิปรายจริงๆก็คงยุ่งกันพอสมควรนะเพราะว่า แต่ละเรื่องแต่ละนโยบายที่รัฐบาลขับเคลื่อนอยู่ก็มีรองนายกหรือมีรัฐมนตรีที่เขารับผิดชอบโดยตรงแม้การอภิปรายจะพุ่งเป้าที่ตัวนายกรัฐมนตรีแต่พอไปเกี่ยวไปพาดไปพิงเอากับเนื้องานของผู้รับผิดชอบเขาก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นชี้แจงตอบคำถามตอบข้อกล่าวหาฝ่ายค้านก็คงไม่ยอมง่ายๆฝ่ายรัฐบาลเขาก็ยอมไม่ได้ยุ่งพิลึกครับผมคิดว่าการตัดสินใจอภิปรายแบบนี้มันคงมีทั้งคนเห็นด้วยและเห็นต่างอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องดูเวลาฝ่ายค้านเขาทำหน้าที่ละว่าจะออกมาเป็นที่ยอมรับกับประชาชนมากน้อยแค่ไหนส่วนจะอภิปรายกันกี่วันขอให้ฝ่ายสภาเขาตกลงกันนะครับแต่จะเอาห้าวันเนี่ยผมว่ามากไป คือ นายกเพิ่งทำงานมาได้ประมาณหกเดือน อภิปรายนายกกันคนเดียวห้าวัน ผมว่าคงไม่ถึงนะครับแต่จะเป็นวันสองวันสามวันก็สุดแท้แต่จะหาข้อสรุปกันมา